เจ้าทองมาผิดเวลา ทุกเที่ยเขาจะมาตอนตอนเช้าวันนี้คือมาตอนแรงบ่สงสัยหิวแห้งมั้งนี่ นั่นตัวแม่หรือตัวผู้พี่น้องจ้ะว่า เจ้าทอง เจ้าทองตัวแม่หรือตัวผู้เจ้าทอง ไปไหนลูกไปไหน ผลงานมื้อนี้พี่น้องผลงานวันนี้ผลงานผลงาน ผลงานผลงานตอนเราเรื่อยๆแต่คอยมิแต่ตอนนี้พี่น้องคอย ตัดทิมเรื่อยๆที่พี่น้องขึ้นไม่เรื่อย ก็แต่อยากหัวแต่ห้ำเผือกห้ำมันคอย ห้ำเผือกห้ำมันคอยคือแต่อยากหัวแต่ห้ำเผือกห้ำมันคอย ห้ำเผือกห้ำมันห้ำมันห้ำเผือกห้ำเผือกห้ำเผือกห้ำมันห้ำมันก็ห้ำมันห้ำเผือก แกมันเกี่ยวยังดอกพี่น้องยังท่านได้ เอาไปพริกอันอันย่างต่ำแล้วล่มพี่น้องไม่ได้ตั้งแกงแฉแล้วอันนั้นดอกนั่งย่างต่ำแล้ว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 ล่มคืนเลยพี่น้องก็เลยได้เด็ดจ้า ค่ะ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  ชอบไหมไอชอบไหมรูปร่างหน้าตาทำไมเป็นอย่างนี้ หน้าตาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ หน้าตาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหมชอบไหม จากมันเผือกมันแก้วหรือมันอะไรก็ไม่รู้วันผลงานวันนี้ อ่ายังท่านได้ดึงหมอยดอกพี่น้องดึงหมอยดอกก็เสียมา แลนต่ำเอาดิพี่น้องแลนต่ำเอาดิมันฟ้าวมันฟ้าวมันฟัง ผลงานวันนี้ผลงานวันนี้ ไทยวันเห็นแต่กี่เป็นเล็กน้อยเห็นลายสีอยู่พี่น้องมันไต้หวันนี่ก็เฮ้ยตกใจคอยยังย่านได้คอยงูเห็นงูก็ไปย่านถ้าเห็นอันนี้ได้คอยย่านคอยอยากได้คลิปไปซื้อได้
เอาแท็กซี่ปะ บ่มีเอาหมูเทศปะ บ่แท้ๆก็มีอยู่บ่แท็กซี่หลายอยู่
想要哭，
เชี่ยว
嗯，千万不要惹他哦，
อืม
你只要碰到他，
อืม
不是有一种，不是这种橘。
พูดอะไร เอ้ยสงสารจังนะ นานๆจะมาบ่นให้แม่ทีเนาะ อุ้ยตะวันขึ้นแล้วลูกอีกเกิ้งขึ้นแล้วลูก ทางนี้ตะวันก็จะตกอีกเกิ้งก็จะตกแล้วลูกหนูท้องเหรอลูก ฮะ หนูเป็นตัวแม่หรือตัวผู้เหรอลูกฮะ เอาเอาคุบอะไรอะคุบอะไร <laughs> ไล่อะไรเนาะ <laughs> ฮะ อะไรลูกอะไรตัวอะไรลูกตัวอะไร ฮะตัวอะไรฮะตัวอะไรค่ำแล้วค่ำแล้วลูกค่ำแล้วเออ เออค่ำแล้ว เห็นไหมเห็นไหมไปไล่คุบเขาทำไมล่ะลูกเออ ไล่คุบเขาทำไมล่ะเอ้ยคนบ่นยังกระดักกระดอดอกเอออีแม่จะทำงานไม่ต้องบ่นหรอกมันค่ำแล้วลูกเออ แล้วตอนนำไปไหนล่ะลูก หืม อะจะไล่อะไรล่ะลูกไล่อะไรล่ะลูกอะ ไล่อะไรลูกมีอะไรลูกฮะ ไล่อะไรฮะ ไล่อะไรแล้ว เหมือนแตะก่อนเลยนะตัวนี้มัน ไม่กลัวเราเลยตัวนี้อะ <laughs>